มาต่อกันพี่พี่น้องโอ้ยนี่อเล็กมาเริ่มกับพี่น้อง ตอนนี้ ฮีโร่เรามาแล้วนะครับ รถ โม่ปูนนะครับ รถสมปูนพี่น้องมาแล้ว ว้าวว้าวว้าว โอ้ตื่นเต้นพี่น้อง ตื่นเต้นเด้อนี่อย่ามาบ่ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นหลาย มาแล้วมาแล้วโอ้ย ผู้ใดตาดีมันหมานเด้อ ปาด ขอบคุณนะครับขอบคุณทาง องค์การบริหารส่วนตำบลยางนะครับ ขอบคุณท่าน นายก องค์การบริหารส่วนตำบลยางขอบคุณทุกฝ่ายนะครับ ฝันไว้มาหลายปีแล้วพี่น้อง ฝันเป็นจริงแล้วบาดนี้ ขอบคุณเด้อครับที่เฮ็ดให้ฝัน ชาวบ้านยาง เป็นจริงนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ทำให้ฝันชาวบ้านยางเป็นจริงในมื้อนี้ครับ ก็คือ ซ่อมแซมถนนรอบหมู่บ้านนะครับตอนนี้ก็คือรอบหมู่บ้านเลยนะครับ ตีเส้นพร้อมพี่น้อง นะครับ ตีเส้นบักอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพา เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วเบิดบัดใดนะครับสิพาไปเบิ่ง อ่าถนนรอบหมู่บ้านนะครับเฮ็ดดีคัก เฮ็ดดีคักพี่น้อง เฮ็ดดีหลาย เฮ็ดดีหลายนะครับ วันนี้ขอบคุณค่าขนมจากแม่ฮักสวีเดนด้วยนะครับ ขอบคุณแม่จิ๋วด้วยนะครับ ขอให้คุณแม่ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี สุขุทุกคนครับ รักน้อยๆแต่ขอให้นานๆนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ก็ทีมงานนะครับสำหรับแพงนะครับน้องๆแดนเซอร์ก็เข้าซ้อมกันแล้วนะครับน้องช้างครับคุณละพี่น้อง หลังจากที่คุณตาผ่าตัด สิบหก สิงหาคมนะครับ แล้วก็จะเบิ่งอาการอีกระยะหนึ่งนะครับ จังสิได้เข้าไปซ้อมนำหมู่นะครับ ตอนนี้ได้ขออนุญาตทาง อ่า บ่ว่าจะเป็นทีมงานผู้บริหารนะครับ คุณครูทุกท่าน แล้วก็ อ่า พ่อครูทุกคนนะครับ แล้วรวมถึงบอสโจด้วยนะครับ ได้ขออนุญาตแล้วนะครับ พี่น้องครับ บอสก็ว่าอ้าวให้คุณตาหายดีแล้วก็ปลอดภัยปลอดภัยสุขุสุคนครับพี่น้องครับ ส่งกำลังใจให้ทีมงานแดนเซอร์นะครับบ่ว่าจะเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ และสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเด้อสู้ๆสุขุสุคนครับ พร้อมที่จะรับงานในฤดูกาลที่สิฮอดครับพี่น้องครับ สองร้อยถึง สองร้อยห้าสิบ งานนะครับ เดินสายนำกันให้ตลอดรอดฟังจนว่าปิดฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผู้ลางคนก็เลิกติดตามก็บ่เป็นหยังครับ ก็ถือว่าเพิ่น อ่า เซาเบิ่งเราแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ ผู้ที่ติดตามใหม่นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็ขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณานะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช้างจักรพันธ์เพชรบ้านแพงในฤดูกาลที่สิฮอดนี้เด้อพี่น้องเด้อ เรามาลุ้นกันเด้อครับว่าเราสิลำเรื่องใดในฤดูกาลหน้ากับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องครับขอบคุณกำลังใจจากสุขุสุคนครับ <coughs> แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้ เอฟ ซี สุขุสุคนครับ ขอให้สู้ๆในการในงานเด้อครับเด้อ สู้นำกันซุผู้ซุคนครับ ยุคนี้ยุคข้าวยากหมากแพงครับพี่น้องครับ ยุคแห่งการประหยัดอย่างไรก็ต้องประหยัดครับพี่น้องครับ บ่ใช้ บ่ใช้ เอ่อ บ่ใช้เงินฟุ่มเฟือยครับพี่น้องครับ ยุคนี้เป็นยุคประหยัดนะครับพี่น้องครับ ที่จริงก็เป็นยุคประหยัดแต่ใดแล้วล่ะครับพี่น้องครับ คันบ่ประหยัดก็ <coughs> ก็อาจจะบ่ได้ในสิ่งที่วาดไว้ฝันไว้นะครับ อาจจะได้ช้านะครับพี่น้องครับ หรือว่าดวงเราแต่ละคนมันบ่คือกันครับพี่น้องครับ ผู้ลางคนอาจจะได้เร็ว ผู้ลางคนอาจจะได้ช้านะครับ ก็แล้วแต่ว่า วันดีๆของไผของมันนะครับ วันดีๆครับพี่น้องครับ เพราะว่าวันดีๆบางคน <coughs> อาจจะได้มาในเร็ว ในเร็ววันนะครับ แต่วันดีๆของบางคนอาจจะบวกด้วยความอดทน แล้วก็บวกด้วยความตั้งใจอย่างมากเลยครับ กว่าวันดีๆนั้นสิมาฮอดนะครับ แต่ว่าก็ขอให้ซุผู้ซุคนจงสำเร็จในความที่ปรารถนาไว้ซุผู้ซุคนเด้อครับเด้อ ขอให้สู้งานกันซุผู้ซุคนครับ อย่างวันนี้นะครับน้องช้างก็เป็นวันดีๆ วันดีๆเลยนะครับพี่น้องครับก็นี่แหละได้ทางได้ทางเข้าบ้านใหม่นะครับพี่น้อง ได้ทางเข้าบ้านใหม่นำนะครับ แล้วก็วันนี้จะจะเริ่มก่ออิฐบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูว่า จะพาไปดูความคืบหน้าของช่างช่างที่ที่บ้านนะครับ ที่ทุ่งนานะครับ วันนี้เริ่มก่ออิฐแล้วนะครับ ดีใจหลายพี่น้องบ่คิดว่าเจ้าของสิมีคนมาฮักแบบน่าตกใจนะครับ ปีนี้มีคนมาฮักมาชื่นมาชอบ แบบแปลกใจประหลาดใจครับ แบบบ่เคยบ่เคยเกิดขึ้นแบบนี้มาก่อนนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งที่ผลักดันช่องน้องช้างนะครับ ให้มาเติบโตได้ถึงขนาดนี้นะครับ อ่า ก็น้องก็เป็นส่วนหนึ่งของ อ่า การเติบโตของช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน OFFiCIAL นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งอีกแรงหนึ่งนะครับ ที่ช่วยกันผลักดันช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน OFFiCIAL นะครับ แล้วก็ให้ขอขอให้ผลักดันต่อๆไปด้วยครับ เด้อ เปิดวงพ้อกันนะครับ พี่น้องครับ หรือบ่ก็ช่วงซ้อมพ้อกันนะครับกับ อ่า น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ พี่น้องครับก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้เทบ่ยากเนาะพี่น้องเนาะรถลงก็เทเลยเนาะ หนึ่งรอบผ่านไปนะครับ หนึ่งรถผ่านไปแล้ว พี่น้องพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ